กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง flixkle วันนี้เราอยู่ใน Speed Drifters ครับผมเห็นอะไรไหมครับ รถคันใหม่สีแดง Class T T5 ครับผมมาแล้วครับผมสามารถกดไปรับทันทีได้เลยนะ รถ Class T5 คันใหม่ ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วมี trailer ด้วย ดูตัวอย่างของรถเป็นหุ่นยนต์ครับโหอย่างเท่เป็นไง มีเทรลเลอร์เปลี่ยนโฉมเป็นสีแดง สุดแรงจะแกงไกล เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันด้วยนะครับว่าใช้เพชรเท่าไหร่นะ อย่างเท่สิงโตคำราม โอ้แล้วบินได้ด้วย แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ โอ้โห เท่ไปไหนเนี่ย สุดยอด ดาบด้วย โอ้โห ดาบพิฆาต อสูร นี่เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย พีกระเทเกิดโอ้แล้วมีอัปเกรด skin ด้วยครับผม นี่สามารถมาจับจองกันได้นะครับที่ Mega Treasure เดี๋ยวผมจะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะได้รถนะ นี่ก็จะเป็นรถถาวรนะครับ ปกติมันอ้าวทำไมมันมีสีแดงกับ สีดำ มันคืออะไร skin เหรอ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงของ Class T นี่เลยนะ โห อย่างเท่อะไปตอนนี้เรามีอยู่ 91,400 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มไปเรื่อยๆ ดูว่าจะได้ตอนไหนนะโอ้ได้สัตว์เลี้ยงเลยครับ สุ่มครั้งแรกได้สัตว์เลี้ยงเลยนะ ผมสุ่มแบบไม่ใช้ Supreme Crown นะครับ ผมก็จะสุ่มแบบธรรมดาธรรมดาไปเลย ดูว่าใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะ หมดไปแล้ว10,000 เพชร ได้ชุดได้สัตว์เลี้ยงได้ของอย่างอื่นครบแล้วนะครับ เหลือกล่องอันเนี้ย กล่องนี้ก็จะแลกเป็นของอย่างอื่นได้ด้วยนะ แล้วก็เหลือรถครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มรถกัน มาแล้วครับผม ได้รถแล้ว Class T อย่างตึงสีดำโคตรเท่ ผมว่าสีแดงมันเป็น skin นะ ผู้ชม สีแดงมันเป็น skin นะครับ ซึ่งเราก็ยังสุ่มไม่ได้นะ ตอนนี้เราสุ่มได้รถมาแล้วไง Class T เมกาบางนาอะไรไม่ใช่ สุ่มรถ Class T เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เพชรไปประมาณเกือบ 30,000 เพชรนะ แต่ถ้าใช้ Supreme Crown ก็น่าจะประมาณ 25,000 ประมาณ 20,000 กว่าๆผมไม่จุใจอ่ะ ผมอยากได้ skin เพิ่มอ่ะ skin สีแดงอ่ะ ได้แล้วครับผม skin อ๋อ skin ก็สุ่มอีกนิดเดียวนะ มันก็ได้ skin มาเลยโหเป็นไง รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ 30,000 เพชร 25,000 อะไรประมาณนี้ 20,000 กว่าๆนะ ก็เตรียมตังไว้ให้พร้อมนะจ๊ะ ได้ skin ซามูไรสีแดงด้วยนะ ใช้ทันที มาครับผมเรามาดู skill ของรถคันนี้กัน Eternal Burning Age เมื่อกด Start Boost นะครับ เพื่อรับ Fusion Point หลังจากใช้แล้วจะได้รับ 100% N Tank ทันทีเลยนะ จะได้ N Tank 1 ถังเลยนะ คุณจะได้รับ 1 Mini Boost ทุก 0.6 วิ เป็นเวลา 4.8 วิ ก็ 8 boost 68 48 ใช่ 4.8 ก็ 8 boost นะครับ หลังจากที่ออกแบบเรากด ECU แล้วอะมันก็จะได้ nitro แล้วก็ได้ boost คือแบบออกตัวพุ่งไปเลย รถคันนี้ยิ่งดีนะครับ ส่วนมากเขาจะเอาไปเล่นแบบออกตัวพุ่งนะ และความเร็วสูงสุด mini boost บวก 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา 15 วินะ เริ่มต้น เรามาดูพื้นฐานกันนะครับสำหรับอุ้ยมีสำหรับโหมด Racing เนาะสำหรับโหมด Battle ด้วยนะ เรามาดู Racing กันก่อนสำหรับโหมด Racing นะครับ mini boost Power บวก 6%นะ ช่วง 38 วิแรกความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวก 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุด nitro บวก 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง N Tank เด้งอัตโนมัติ 4%เมื่อสิ้นสุดการ drift ทุก 4 ครั้งนะ ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวก 6.5 กิโลเมตร โอ้โห แบบออกตัวก็แรง ปลายก็แรงเหมือนกัน เพราะว่า drift 4 ครั้งความเร็วมันก็จะเพิ่มนะครับ เอาไปใช้ในด่านที่แบบ drift บ่อยๆ เพราะดูดิ ค่า turn เนี่ยแบบเยอะมากเลยนะ ดู stat ตรงนี้คือแบบ power สูง speed สูง turn ก็เยอะ N tank ก็เยอะ drift พอได้ thruster ก็ดี โอ้โห เรามาดูโหมด Battle กันบ้างครับ สำหรับโหมด Battle นะ mini boost Power ครับบวก 25%นะ ความเร็วสูงสุด mini boost บวก 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลา mini boost บวก 0.05 วิ ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวก 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุก 2 ครั้งที่ใช้เปลือกกล้วยนะ ใช้เปลือกกล้วยนะ UFO แม่เหล็กหรือสายฟ้า จะได้รับ mini boost ทันที 3 ถัง และระยะเวลา mini boost กับความเร็วสูงสุดพื้นฐานเพิ่มเป็น 4 เท่า เป็นเวลา 7 วิหูยโหดจัดเล่น racing ก็ได้ battle ก็ดี รถคันนี้คือแบบครบเลย มาแล้วผมใส่ชิปก่อนเลยละกันนะ ตัวเครื่องนะครับก็อัพมาเลยตรงกลางนะ บวกความเร็วสูงสุด nitro power นะครับ แรงส่งครับ รับอัพไปทางด้านซ้ายนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ quick boost nitro เชื้อเพลิงครับ อัพไปทางด้านซ้ายนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ quick boost nitro power เทอร์โบก็อัพตรงมาเลยนะครับ ไม่มีอะไร ส่วน N Tank ครับ อัพไปทางด้านซ้าย เป็นเปอร์เซ็นต์ quick boost charge time ด้วยนะ นี่มี skin ด้วย skin ก็จะบวก charge time เพิ่ม 0.1 นะครับ โหมีอัพด้วยเหรอ โหมีอัพเกรดด้วย จนถึงขั้น 7นู่นน่ะโหมีปีกด้วย ทุกคน โคตรตึง อัพเลยเปล่า ได้เดี๋ยวผมขอลองวิ่งธรรมดาก่อนละกัน อยากลองแบบวิ่งธรรมดาดูเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาอัพกันนะ นี่มี custom ด้วย custom รถได้อะไรได้นะครับ เปลี่ยนยางอะไรอย่างงี้ เป็นไง โอ้โหยางอย่างเท่ มา เดี๋ยวเราลองมาใช้กันเลยดีกว่า โหความเร็ว330แรงมาก ออกตัวพุ่ง CWW ไป337อ่ะ โอ้โหคือแบบแรงจัดแรงไม่ไหว แค่ CW ก็308แล้ว ตะกี้ผมคือออกตัวคือกด ECU เลยนะมันก็พุ่งเนี่ยโอ้โห330อ่ะ โคตรแรงแล้วถ้าแบบดิฟครบ4ครั้งมันก็จะแบบไอ้นี่ให้ด้วยนะครับ ความเร็วมันก็จะเพิ่มโห325เลยเหรอ แรงเกิน มาเดี๋ยวผมลองเอามา test ในด่านทั่วไปดูนะแล้วจะพาไปดูหลอดไนโตหู หลอดไนโตคือแบบเยอะมากเห็นไหมตะเกีย คือมันจะมีหลอดอยู่ข้างล่างเห็นไหมเนี่ยแสดงว่า เลี้ยง boost แบบนานมาก นะครับจังหวะช่วงจังหวะการเลี้ยง boost คือแบบว่าเนี่ยนานหลอดแบบหลอดขนาดนี้จะเห็นตรงที่มันเป็นแบบ ตรงลูกศรชี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันคือแบบว่า เราจะได้รู้นะว่ามันแบบเลี้ยง boost ขนาดไหนนี่หลอดแบบใหญ่ขนาดกว้างขนาดนี้คือแบบว่าถือว่าเยอะมากนะ เยอะมากแล้วรถมันแรงมากเลย แรงกว่ารถ class T1 อีกมั้งเนี่ย โคตรแรงเลย
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกครับผมด่าน Loving Villa นะเราจะลองผมแบบเอา ECU ของรถคันนี้มาใช้เลยผมไม่เปลี่ยนเป็น ECU พุ่งนะ ก็จะลองดูนะครับว่า ECU ใช้ยังไงแล้วก็ความเร็วมันมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับรถ T5 ที่เพิ่งเข้ามาเลยมาได้ขับจริงๆและเป็นรถที่ผมแบบอยากขับมันนานและอันนี้เราลงแรงกันเลยนะออกตัว Super Start ไป ECU ไปเลยครับกด ECU ไปเลยแล้วมี boost ขึ้นเห็นไหมนี่เราก็ทำ CW ไป Super Drift อุ้ยล้มแรงเกินอะทำ WCW เลยเมื่อกี้ มาตรงนี้ WCW boost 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 ไม่มีพุ่งครับไม่มี ECU พุ่งครับไม่ได้เอามาครับเอาแต่ ECU ออกตัวไวนะ เลี้ยง boost มาโอเคในโตไปเลย CW แล้วตัดในโต CWW ไป วิ่งชิวครับวิ่งชิวอ้าวแล้วผมลืมลายรถ มันต้องดิฟเหินลงมาก่อนดีกว่าลืม CWW ไป ความเร็วแบบพุ่งกระฉูด กดในโตไปเลย CWW เอ้ยโอ้โหกดคลิกเติมไม่ติด เนี่ยขนาด WCW อะยัง309อะ WC W W ไป336เลยเหรอ แรงจัดนี่ skill ติดครับถ้าเรา drift ครบ4ครั้งนะมันก็จะบวกความเร็วแบบ เพิ่มขึ้นให้ด้วยนะ นี่แถมยังแบบเลี้ยง boost แบบไอ้นี่อีกเยอะอีกเขาเรียกว่าอะไรนะ ระยะการเลี้ยง boost มันเยอะด้วยนะครับดีอะเลี้ยวดีด้วยนะเนี่ยรู้สึกว่าเลี้ยวดีด้วยขับมันจัด มันจริงขับมันจริงแต่จะชนแล้วชนไปหนึ่งที super drift CWW นี่ผมกด ECU ไปเลยแล้วกันตรงนี้ แล้ว WC W แล้วไหลแล้ว CWW เข้าเส้นชัยไป1นาที31วิอะครับนอนๆก็พอได้อยู่ ตึงอยู่รถคันนี้มันมือขับมันมือมากยิ่งถ้าเอาไปด่านแบบโค้งเยอะๆนะขับมันเลยคันนี้ เรามาต่อกันในด่านที่2กันครับผมก็ ถามว่าเหมาะสำหรับ ECU นี้ไหมมันก็ได้อยู่นะมันก็พอได้อยู่เดี๋ยวเราเอา ECU ไปกดตรงแบบช่วงที่มันก่อนถึงเส้นชัยช่วงที่แบบมันยาวๆแล้วกันนะ แต่ออกตัวพุ่งแน่นอนออกตัวพุ่งมันดีอย่างหนึ่งคือแบบเราไม่ต้องไปเบียดคนอื่นไงผมชอบตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปโดนเบียดแต่คนอื่นออกตัว ECU พุ่งแปรดไปเลยครับเก็บในตัวนิดนึง แล้วมันเลี้ยง boost ดีด้วยไงCWW ดูครับออกตัวแบบทิ้งห่างไปเลยไม่ต้องไปเบียดกับใครไม่ต้องไปชนนะวิ่งแบบ introvert รถ introvert ออกตัวพุ่ง CWW boost มาแล้วโอ้โหผมจะทำ WCWW ไม่ติด แล้วไปตัดในโตทิ้ง ตัดในโตทิ้งแล้ว CWW ตรงนี้ไปเลยแก้ลายแก้ลาย โอเคเลี้ยง boost มาเรื่อยๆเนี่ยเลี้ยง boost เยอะนะ CWW โอ้ยรถไหล Quick turn CWW ไปวิ่งยาวๆครับผมแล้วตรงนี้ CWW สวยงาม CWW ไปอีกเข้าแทนครับผมไม่ต้องเข้าเต็มครับเดี๋ยวเรามากด CWW ตรงนี้แทนโอเค Heavy Brake CWW Super Odip ในโตหลุด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บ ECU ไว้ใช้อีกอันหนึ่งครับ ไว้ใช้ตอนเข้าเส้นชัยนะตอนนี้เรายังนำห่างอยู่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ เราก็แบบไม่จำเป็นต้องตามลายมากนะปรับเปลี่ยน adapt ตามสถานการณ์เอาได้ แล้วมาตรงนี้ Super Overdrift CWW เลี้ยง boost C และโอ้โหแล้วชนขอบและในโตหายหมดเลย เอาแล้วเลี้ยงกด boost ไม่ติดอีกโอ้แต่ยังเหินอยู่โอเค มาแกมเอ้ากระตุกอะไรกระตุกอะไร Super Drift Super Drift เอ้า CWW ไม่ติด ไม่เป็นไรยังนำห่างอยู่นะ CWW ไป Quick Turn boost แล้วมาตรงนี้ CWW วิ่งยาวเลยครับผมกด ECU ครับเลี้ยง boost ยาวๆครับเลี้ยง boost จนเข้าเส้นชัยไปเลยครับ1นาที47วิโหเกือบทำลายสถิติเนี่ยถ้าผมไม่พลาดชนนะได้ทำลายสถิติแน่นอนตะกี้ โหขับมันมากคือมันเร็วเร็วมากด้วยคันนี้แรงจัดเลย330บวก เรามาต่อกันในด่านสุดท้ายของวันนี้ครับผม เป็นด่าน ที่ใช้ออกตัวก็พุ่งก็ใช้ได้ดีนะ ด่านนี้ออกตัวแบบพุ่งเลย ก็นำไปก่อนคนอื่นอะแล้วเลี้ยงบูธต่อเนื่องได้แน่นอนมาเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ออกตัวพุ่งไปเลยครับผม หลังติดเบาะคอติดผนัง เลี้ยง boost มาเรื่อยๆเลี้ยง boost มาอีก CWW ดูครับนำห่างๆครับ ไม่แคร์ใครครับ ผมเป็น introvert ไงผมไม่ชอบขับแข่งกับใครผมขอนำไปก่อนแล้วกัน CWW อุ๊ยโหชน แล้วหายเลยในโตไม่เป็นไรยังขึ้นนำอยู่ มาตรงนี้ double boost และ heavy CWW เข้าแท่นไม่ได้เนี่ย ผมออกซ้ายมาเข้าแท่นตรงนี้แทนไม่งั้นจะกดในโตไม่ได้นะ มาตรงนี้ double boost super overdrift CWW เก็บในโตนิดนึงแล้วก็ CWW กลางอากาศ turn วิ่งยาวๆเดี๋ยวเราเอาไปใช้อีกทีตอน ทางตรงยาวก่อนเข้าเส้นชัยครับช่วงสุดท้าย CWW Heavy Brake CWW ไป ยัง330อยู่อะดูดิ เนี่ย skill ติดแล้ว มันจะยิ่งเร็วเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยโอ้โห389กด boost ไป ความเร็วก็เพิ่ม สวยงาม WC W Super Overdrift ไม่ Super Overdrift ตรงนี้ ไม่ติด <laughs> 1นาที16วิโอ้โหเป็นไง รถอย่างแรงเกือบทำลายสถิติ ถ้าผมไปวิ่งใน iPad นี่น่าจะตึงขนาดตึงอะเก็บทุกสนามแน่นอนรถคันนี้แบบขับมันสุดยอดเลยสุดยอดโอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับการรีวิวรถ Class-T5 นี้นะครับผมซึ่งเข้ามาวันนี้เลยก็สามารถเข้าไปจับจองกันได้ซึ่งต้องบอกเลยว่ารถแรงมากๆเลยนะผมเนี่ยแบบชอบมากเลยแต่ก็แบบอาจจะต้องปรับเปลี่ยน ECU เป็น ECU พุ่งในบางด่านนะถึงจะแบบใช้ได้ดีโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่ม sub ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ